ปลายรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงกับช่วงปลายราชวงศ์ชิง ต่อเนื่องถึงยุคของพระนางซูสีไทเฮา แผ่นดินจีน เกิดความไม่สงบภายในประเทศ ก่อให้เกิดความทุกข์ยาก อดอยาก ยากแค้น ขยายลุกลามไปทั่ว ชาวจีนกลุ่มหนึ่งได้ชักชวนกัน หอบเสื่อผืนหมอนใบ อพยพจากมณฑลฮกเกี้ยน หนีความลำเค็ญ เสี่ยงชีวิตไปตายเอาดาบหน้า อาศัยเรือสำเภา มุ่งหน้าลงทางใต้ โดยต่างได้นำเทวรูปจีน หรือกิมซิน ติดตัวมาด้วย เพื่อปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย ระหว่างเดินทาง ฝ่าคลื่นลมในท้องทะเลจีนใต้ เป็นเวลากว่า สี่สิบห้า วัน สี่สิบห้า คืน ผ่านช่องแคบมะละกา มาขึ้นฝั่งบริเวณทิศตะวันออก ของสถานที่แห่งนี้ ด้วยเห็นว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมในการลงหลักปักฐาน เมื่อขึ้นฝั่งสร้างบ้านเรือน ก็ได้นำกิมซินทั้งหมดมาประดิษฐานรวมกัน เพื่อสักการะและเป็นที่พึ่งให้อยู่เย็นเป็นสุข ณ สถานที่อันเป็นมงคล มีชื่อว่าศาลเจ้าซกโป้ซีเอีย อันเป็นที่เคารพนับถือของลูกหลานสืบมา และได้มุ่งมั่นขยันทำงานด้วยความอดทน อุตสาหะ ทำการค้าขาย เก็บหอมรอมริบ ก่อร่างสร้างครอบครัว มีลูกมีหลาน เป็นชาวบาบา ย่าหยา มาจนถึงปัจจุบัน ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน พี่น้องมุสลิม ที่อาศัยอยู่ในรัฐเปอร์ลิส ประเทศมาเลเซีย ซึ่งในขณะนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของสยามประเทศ ได้อพยพเคลื่อนย้ายถิ่นฐาน เพื่อหาถิ่นที่อยู่ใหม่ ชักชวนกันแจเรือ ลัดเลาะชายฝั่งทะเลอันดามัน โดยมีตะเกียงดวงเล็กๆ ส่องสว่างนำทาง จนมาถึงแผ่นดินที่สงบ และอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรนานาประการ ทั้งบนบกและท้องทะเล เหมาะแก่การอยู่อาศัยตั้งถิ่นฐานจึงได้ขึ้นฝั่งตั้งรกรากณบริเวณทิศตะวันตกของที่แห่งนี้และช่วยกันหาสถานที่เหมาะสมจะสร้างมัสยิด เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจตามหลักอิสลาม โดยมีมัสยิดบ้านต้นบกเป็นที่แรก ต่อมาเมื่อจำนวนคนเพิ่มมากขึ้น ก็ได้ขยายพื้นที่สร้างบ้านเรือนพร้อมกับสร้างมัสยิดประจำชุมชน อาทิมัสยิดบ้านอ่าวน้ำมัสยิดบ้านคลองทราย มัสยิดบ้านหัวแหลมและมัสยิดบ้านหินราง พี่น้องชาวมุสลิมส่วนใหญ่ มีความเชี่ยวชาญทางทะเลจึงได้ประกอบอาชีพทำการประมงเลี้ยงครอบครัวสืบมาจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงเวลานั้นจังหวัดกระบี่ ยังเป็นเพียงแขวงแขวงหนึ่งชื่อว่าแขวงเมืองปกาไสยอยู่ในอำนาจการปกครองของเมืองนครศรีธรรมราช พระยาผู้ครองเมืองนคร ได้ให้ปลัดเมืองมาตั้งค่าย ทำพเนียดของช้าง ในท้องถิ่นตำบลปกาไสย ทำให้ราษฎรจากเมืองนครศรีธรรมราช อพยพมาตั้งหลักแหล่งในพื้นที่จังหวัดกระบี่มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้ขยับขยายเคลื่อนย้ายถิ่นฐานโดยอาศัยเกวียนและการเดินเท้ามาจนถึงที่นี่ เห็นว่า เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์มากมาย จึงได้ตัดสินใจตั้งรกรากสร้างครอบครัว หาเลี้ยงชีพโดยยึดหลักการเกษตรทำไร่ทำสวนตั้งแต่นั้นมา ในขณะเดียวกัน ได้มีพระภิกษุจาริกแสวงหาที่สงบเดินทางมาถึงที่นี่ ชาวบ้าน จึงได้ช่วยกันสร้างวัดเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพุทธศาสนา โดยมีวัดสถิตโพธารามเป็นวัดแห่งแรก ต่อมา ได้มีการก่อตั้งวัดมหาธาตุแหลมสัก ซึ่งเป็นวัดธรรมยุตนิกายตั้งอยู่ริมทะเลอันดามัน เป็นศูนย์รวมจิตใจ ของพี่น้องชาวไทยพุทธสืบมา
อันดามันโอบไว้ ให้เป็นแหลม โกงกลางแซมงดงามตามโคตรเนื้อ เขา ภาพเขียนสีโบราณแต่นาน แล้ว คอยบอกเรา ว่าที่นี้เคยมี คน พื้นดินนี้ร่มเย็นเป็นสีสัก อัตลักษณ์บ่งบอกผลิดอก พร ทั้งไทยพุทธมุสลิม อยู่ปะ ปน กับเหล่าชนบาบา มาชา แลน วัฒนธรรมสามสารได้หล่อหลอม อย่างออมชอมใจรวมร่วม ประสาน บรรพชนทำให้เห็นเป็นตำนาน เหล่าลูกหลานแหลมสักจึงรัก กัน
ชุมชนแหลมสักเราผูกพักรักสามัคคีสร้างชาติพันธุ์คืนดีมิตรไมตรีเชื่อมโยงผูกพันจีนไทยพุทธมุสลิมเราส่งยิ้มให้กันทุกวันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเกิดชนชั้นรักกันมั่นคง ฉันมาจากฮกเกี้ยนล่องสำเภาผ่านมะละกา ทางทิศบูรพาที่ทำมาค้าขายสุขใจ อามศพโปสีเอียเป็นที่พึ่งให้เราผ่องใส บาบายายาภูมิใจได้เกิดในแผ่นดินแหลมสัก ชุมชนแหลมสักเราผูกพันรักสามัคคีสร้างชาติพันธุ์ดีมิตรไมตรีเชื่อมโยงผูกพัน จีนไทยพุทธมุสลิมเราส่งยิ้มให้กันทุกวันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเธอกับฉันรักกันมั่นคง ฉันมาจากเบอร์ลินทีละนิดอาแจวเรือกันมา มีตะเกียงนำพาขึ้นฝั่งมาทางตะวันตกไง เจอกุ้งหอยปลาปูได้เรียนรู้ประมงปลอดภัยวัดที่ล้อมรวมเราไว้ชื่อหัวใจอยู่ในแหลมสัก ชุมชนแหลมสักเราผูกพันรักสามัคคีสร้างชาติพันธุ์ดีมิตรไมตรีเชื่อมโยงผูกกัน จีนไทยพุทธมุสลิมเราส่งยิ้มให้กันทุกวันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเกิดชนชั้นรักกันมั่นคง ฉันหอบลูกจูงหลานเดินข้ามวัดจากทิศเหนือมา พบพืชพันธุ์นานาจึงนำพาเป็นเกษตรกร มีวัดมหาธาตุแหลมสักนี้พึ่งพิงหลบร้อนธรรมะในศีลสังวรจึงอาทรให้ใจเป็นสุข ชุมชนแหลมสักเราผูกพันรักสามัคคี สร้างชาติพันธุ์ดีมิตรไมตรีเชื่อมโยงผูกพัน จีนไทยพุทธมุสลิมเราส่งยิ้มให้กันทุกวันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเพื่อทุกชาติรักกันมั่นคง แผ่นดินดี เลสามด้านใหญ่สวย วัฒนธรรมสามสายช่วยค้ำจุน เราคือประตูสู่อันดามันเปอรานากัน สามัคคีมั่นคง
Thank you for all the students and also the locals that participate in this show.
สวยงามมากค่ะ สักครู่เดียวนะคะ
Actually, the main concept of this performance is that they accept and respect other differences. ก็คือนะคะซึ่งกันและกันค่ะ
นะคะ ทะเลสามด้านวัฒนธรรมสามสายนะคะสำหรับชุมชน บ้านแหลมสัก